อุ้ยคือตัวใหญ่แต่ยุ่งเท่งนี่นี่
แม่นแม่นพูดนะ
อืม นั่นนั่นดิ
อืม
อืมอืม
แม่นบ่โอ
แม่น้อุ้ย
ยมีแต่หัวใหญ่ๆ
อืมอืม
แม่นบ่
นี่ นี่
ป๊าด
โอ้ย เป็นจุ่มเลยครับ
โอ้ย
อืมหัวใหญ่แห้ง นี่
อยู่ในหาผู้วงเนาะ
นี่นั่น แม่นี่ครับ
สวัสดีครับ
สองบ่าวสวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมมาพบกับสองบ่าวอีกเช่นเคยครับมื้อนี้
บ่ได้ไปไสครับผมช่วงหน้าแล้งหน้าหนาวนี่ครับพาพี่น้องลงทงลงทา
แม่นครับผม
หาหอยจับสินหอยเขาง่ายครับผม
หอยจูบหอยเชอรี่ครับผม
นี่ครับผม
หัวมากเลยข้าวหนึ่งนะครับนี่
อืม
ได้หลายเต๋อครับผมแป๊บเดียวครับลงมารถจากรถมหันนี้ครับผม
แม่นครับผม แม่นครับ เป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์สองบาทครับผม
แม่นครับผม
ไปไปลุ้นกันครับสองบาทสิหมานซ้ำไหนครับมื้อนี้ พาหากินตามธรรมชาติปานเฮาครับผม
วันนี้มาหลายคนครับผม
ครับ
ไอ้ก็มาง่ายก็มาครับผมวันนี้
แมนครับผม <laughs> เพิ่นอยากมาขัวน้ำสองบาวเนาะ
แม่นครับ
ไปไปลุ้นกันครับผม
นี่เดี๋ยวบักหอย แต่ว่ามาทางนี้มื้อนี้ห่างๆครับผม
แมนครับ
แต่ก็พอไปเรื่อยๆอยู่
แต่ว่าให้เก่าเนาะ
นี่เห็นไหม
ให้เมื่อวานเฮาหาแต่ว่าหาบ่ได้ทั่วครับ
แม่นครับ งานนี้ครับ
โอ
สวัสดีครับผม้
ย เอาไปลาบเนาะ
หัว แม่น
ลาบแบบฟักอู้แซ่บหลายเด้อครับผม
หัวใหญ่แห้งครับเชอรี่ หอยจูบครับ
หืม หืม
โอ้มันเน่า
บ่แม่น
ขันเพิ่นอยู่เป็นหมู่แล้วก็สิหลายครับผม
มื้อนี้สองบ่าวพายายมานำเด้อครับผม
นี่ครับผม
กับ อ้ายจ่าลอยครับผม มาลงทง เปลี่ยนบรรยากาศครับ
นี่ครับ เพิ่นห่างครับแต่เพิ่นก็เห็นไปเรื่อยๆครับผม นี่
แม่นบ่
อืม เห็นไปเรื่อยๆอยู่ หัวนึง นี่
อืม
แต่เพิ่นอยู่ก็อยู่เป็นหมู่ หัวน้อยๆเพิ่นก็มีหลายเด่น
แม่น กบไว้ครับบ่ได้เอา
พี่น้องว่ามันบ่ดับแนวบ่ว่าซั่น
บ่
หัวน้อยๆหลายครับผม
น้ำกลางทงกลางท่าสองบ่าวก็บ่ได้ขัวไปครับผม
เนียนครับ เนียน
หืมแม่นบ่
เนียน
โอ้ยมีแต่หัวงามๆครับ
นี่ครับ
ติดต่อสองบ่าวมาได้เด้อครับผม
หัวงาม นี่ครับ
หอยเขาง่ายส่วนนี้ก็มีหลายเติบอยู่เนาะ
เนียนครับผม ช่วงนี้สองบ่าวกำลังมีเวลามาหาครับผม
ครับ
ตะกี้ก็ยากเฮ็ดเพื่อนเนาะ ขึ้นบ้านใหม่แล้วก็ นี่ไง อืม หมองละสามละสี่
อืมแม่นบ่
เมียนอีหลี
แหย่กันอยู่
เมียนอยู่น้ำเหงาเข่าครับ อืมเห็นไหม
อืม อืม
อืม อีหลี อุ้ยกอนี่ได้หาหน่วยแล้วครับ อืม
อ่ะ
ต้องควัดควัดอ้อมกอเลยครับ อืมอืม
ครับ
อืม
อุ้ยมันบักใหญ่เลย
เนี่ย
อ่ะลุ้นกับสองบ่าวไปยาวๆครับผม
เนี่ยพร้อมแล้วครับ
แม่นครับ
อืม
อืม
นะ
อืม
อืม
แม่น
อืม อืมคนทนได้อยู่เป็นหมู่ครับ นั่น
โอ้ย สวรรค์ในบ้านครับ ได้ลุ้นไปนำเนาะ
นี่ครับ นี่อีกแล้ว
อืม
มังอยู่น้ำเหงาเขาครับ อืม อืมเห็นไหม
เฮากลัวบ่ทงก็สิบ่มีบ่ว้าว
มีอยู่น้ำเหงาเขาที่ละ
แม่น
น้ำมันลงเพิ่งกับเขาไง เหงาเดียวครับ
วันก็ได้ สี่ห้าโลอยู่เนาะ
แม่น มันจะ อืม อืม อืมเห็นไหม เพิ่นอยู่บ่ไกลกันครับ อืม
อืมมีเบิด
นี่นี่เหมือน ว่ากันเนี่ยเห็นบ่
นั่น
แต่น้ำเพิ่นขอนแล้วมันก็ต้องลง อืม
เริ่มต่อเขาเนาะ
อืม
เห็นบ่
หัวงามอยู่ดิ เต็มดีมันจะนาย
พูดนะครับ
อืม จุ่มเลย
โอ้ย
อืม อืม พี่ครับ พี่
นั่น
เฮ้ย เป็นจุ่มเลยพี่ พี่ ยังบ่เบิดครับ
แม่น
พี่ มาอืม อืมโมเมน พี่ บาด นี่
แม่นบ่
แม่น นี่
นั่นนั่น
นี่คือหลายเถอะ นี่ นี่นะกันพ่อหมองเพิ่นครับ หมู่บ้านเนาะจังสี่นะครับ
แม่นครับ
นี่ปลาตะกี้ นี่เพิ่นอยู่เหงาครับ อยู่เหงาเหงาเข่าเลยครับ นี่
ว้าดกำบักใหญ่เลยครับ
นี่ เงาเดียวครับ ยังไม่ทันออมเงาเลยนี่
ห่างๆเนาะ
อืม
ไป
อืม ก็ดี
เชอรี่ ไปก่อยครับผมเอาไปลาบ
งั้น
ลาบฟักแซ่บแซ่บครับ
แต่คือลาบหมูนี่บ่
แม่น โอ้ที่เด็ดเลยเปล่าก็ต้องยำยาก
ผักแรกเลยเฮ็ดให้กินได้เด้อ
นั่นดิ ไปขึ้นแม่นาเฮ็ดให้กินครับผม
แม่นบ่ อื
อืมแม่นบ่
ม อืม ไอ้จูบ นี่เห็นไหม
อืม
ผมมีห่างๆไปครับ
ค่อยๆหาไปเนาะ
นี่
กบกับบ่พอจักตัว นั่น เห็นบ่
กินมากเลยว่าหัน ใช่บุตร ใส่ตากัน
ไหนได้หลายเลย โอ้หมานอยู่ครับผม อืม โอเคเนี่ย
แล้วเนาะน้องยังแต่
ได้โอ้บ่ได้
แต่เอาบ่ได้
ได้บ่นั่นนี่
หอยสลิ
อันนี้ยังหู้ยัง
ไหน
อืมโอ้แม่น
หอย ได้หอยสมา ขนาดทั้งคู่เลยนี่ นี่
อ๋อเป็นถึงหัวไงมาหันเป่าพุ่มได้กำของไงเลย
มี
บ่ได้ถ่ายคลิป
เพราะว่า ตอนฝนตกนี่น้ำท่วมเรื่องเทิงอยู่เนาะ
แม่นฮะ
น้อง
อยู่น้ำหากผักบุ้งเนาะ
แม่นครับเพิ่งก็จับบนน้ำผักบุ้งนี่ละ
แม่นบ่
ไปจูครับ
ใช่ล่ะ แม่นบ่
น้อง นึกว่าถึงเทิงสิบ่มี
แม่น
เนาะ อุ้ยมันได้ได้มีแต่หัวใหญ่ๆครับ
แม่นครับ พูดนะโอ้ย เฮ้เกือบเต็มกระตาหน่อยครับผม
อู้อย่ามาหน่อยได้นี่
แม่นกระตาใหญ่เติบ
เต็มนี่บ่สี่โลอุ่นบ่
แม่นครับ
อืมอืมอืมเดี๋ยวนะนี่ เพิ่นอยู่บ่ลึกครับ
น้องคู่สาเลยครับผม นำมันผาดพัน ว้าว
พี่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  เฮ
ป๊าด
้ย พี่ครับ พี่ อืม พี่โอ้ย เป็นกองเลยครับ มันอยู่เหงาหญ้าพอดี อืม จะเห็นไปเรื่อยๆ อืม
ยุ่มเงาหญ้าเนาะ
เมียน ที่ล่ะเงาเดียวครับนี่ อืมอืม อืมนี่เด้ โอ้ยคือตัวใหญ่แต่ยุ่งเท่านี้นี่
แม่นแม่นพูดนะ
อืม นั่นนั่นดิ อืม
อืม
อืมอืม
แม่นบ่โอ
แม่น้โอ้ย
ยมีแต่หัวใหญ่ๆ
อืมอืม
แม่นบ่
อืม นี่นี่
ป๊าด
โอ้ย เป็นจุ่มเลยครับ
โอ้ย
อืมหมูใหญ่แห้ง นี่
อยู่ในหาผู้วงเนาะ
นี่นั่น นี่นี่หาผักหมู มันผักหมูมัน
ไปบ่อย มันอยู่มันอยู่
ตกดำใช่ไหม
บ่ได้พ่อโดนเหรอครับผม
ไม่เห็นจานหลอยครับ
ครับไอ้เจ้าลอยครับ
หัวหนึ่ง นี่
คนน่ะโอ้ย
โอ้ย นี่
อืม
นี่ นี่ เพิ่นอยู่เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยครับพี่
หมูอ้วนๆเลยครับพูน่ะ
โอ้ย อืม มันอยู่ห่างผักบุ้ง นี่ นี่เป็นอยู่พี่ นี่ล่ะเอากระตายใหญ่มากเด้อหมดนี้ครับ
แม่นครับ เขียดหลายแห้ง
เขียดไส้หลายแห้ง
บ่ได้เอาถุง พะลีมานำเนาะ
แม่น หอยครับ โอ้ย เขียด
ทีหลังเอามานำเด้อ ได้ออมอยู่เด้
แม่น อืมโอ้นั่น
อืม
พี่
อืม อืม
อืม
โพดโพหัวบักใหญ่เลยครับใส่จัมโบ้
เป็นหัวครับ อืม อืม
ไอ้เราเอาเก็บเอาเก็บเอาทุกคน นี่ล่ะ จำหมองเพิ่นอยู่ได้แล้วหาง่ายขึ้นนะ
อืมอืม อืม อืมอืม อืม อืม นี่
ไป
นี่ นี่ โอ้ยจุ่มอีกแล้ว อืม อืม
โอ้ยหอมไงเลย
แต่ละหัวครับ
ได้บ่
ได้ เห็นมั้ยเนาะ เสียไป
นะครับสรุปยอดได้ยอดหมานครับผม
มึงหัวบอกหอยมื้อนี้ครับ
มื้อนี้ เปลี่ยนแนวใส่ครับผมเป็นกระตา
นี่แบบตาไงเด้อครับนี่เกือบอุ้ยเลยเครื่องอยู่ครับนี่เกือบเต็ม
แมน แมนครับ
เพราะว่ามื้อนี้สองมามากกับบ่ายแล้วครับผม
ป๊าด
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งหัวหอยมื้อนี้ครับผม มันไง
โอ้ย
อุ้ยพี่ไงคุณนิโป้อีกครับผม
ใส่บิ๊กเบิ้มครับผม
เมนครับผมใส่บิ๊กบึ้ม
อลังการครับผมมื้อนี้โอ้ยทายแน่บ่ได้ทายแน่เนาะ
<laughs> เมนครับ หอยสลีได้ประมาณสิบกว่าหัวครับผม
แม่นครับนอกนั้นก็เป็นหอยจูบเนาะ
ที่เหลือ เมนครับ
หอยขมครับผม
มันนี้หนักอยู่ครับ
ประมาณสามโล
มือสี่เห็นไหมนี่หนักแมน
แม่นบ่
นึกว่าเต็มตอนนี้ได้สี่บ่แมนแต่ตอนนี้หนักแห้ง
นากาตา
แมน <laughs> เจ้าก็จะบอกที่ละ
อันนี้แหละครับผมยอดได้ยอดหมาทั้งสองบ่าวครับผม มื้อนี้มาอันคักมาแน่พาพี่น้อง
แมน
มาลงทุ่งลงทาหาหอยเขาง่ายครับผมในช่วง
แมนครับผม
เห็ดบ่ออกเนาะแต่ว่าในเพจสำรองนี่สองบ่าวก็ยังลงคลิป
แมนครับ แมนลั่นคลิป
คลิปเบื้องหลังเนาะ
แมนลั่นคลิปเก่าเนาะ
ครับ แม่นครับผมเอามาให้พี่น้องหายคิดฮอดเป็นคลิปเก็บเห็ดเนาะช่องน้อยเอามาลงครับผม
แมนครับผม
ครับผม
มื้อนี้สองเมาหมามีแต่ตัวใหญ่ๆครับผมมื้อนี้
ครับ
ทั้งหอยจูบทั้งหอยเชอรี่ครับผม
ครับ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไปพบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นสวัสดีครับ
บ่าวภูมิสวัสดีครับ
ทางไหนหน่อยทางหน้าเด้อครับผม
กลับบ้านครับผม